มีของดีไหม ได้ใส่ของดีไหม
มี
อร่อย อร่อยบอก วันนี้เราจะต้มไก่กินกันนะคะ แต่ว่าเราจะต้องลงสวนเพื่อที่จะไปหาอุปกรณ์หรือเครื่องต้มไก่ที่สวนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บกันนะคะ ไป นี่เราทำการฉีกไก่แล้วนะคะ เหนียวมาก นี่เราก็เอาไปต้มโอ้ย ไปต้มอีกรอบหนึ่ง มาชิมกัน อร่อยมาก สูตรคุณแม่นะคะ คุณแม่บอกว่าให้ใส่หยวกกล้วย อร่อยมาก อันนี้เรา ทำการตักออกแล้ว มาเด้อนี่โหบสลาวเหมือน ลาวเหมือนโก้สวัสดีเต็ก นี่ก็ ตุนเหลือมันชั่วโมงหรือปีชั่วโมงวะ แล้วก็อร่อยนะคะ
อะไรในสงอนี่
เขา
เหรอ
อร่อยมาก
ได้ไก่มาจากไหน
มาจากบ้าน คุณแม่ตีให้
ต้มกี่ชั่วโมงนี่ มันเหนียวมากใช่ไหม
เหนียวมากตอนนี้ก็ยังเหนียว
ต้องรอบสองรอบสามอ่ะ
นะ เอามาฉีกแล้วนะ
ไม่มันข้างบนเกะกะผมไหม
กินอยู่กินอยู่เวลาพี่หนูชิมอะไร
จะออกเหนียวเหนียวหน่อยๆอ่ะ
เดี๋ยว
มีของดีไหมได้ใส่ของดีไหม
มี
มีแต่ไม่รู้ว่ามันละลายหรือยัง
น่ะ
มันเปื่อยหมดแล้วน่ะ
ใส่ขมดน้ำสองสามขวดนะ
อันนี้คือ
อันนี้ก็จะคือ
ต้มไก่จ้าต้มไก่
เจียวบอง เจียวบองเต้เจียวปลาร้า
ไม่บองหรอก
เจียวปลาร้าปลากระดี อร่อย
เออพูดถึงปลากระดีเขายังไม่เข้าใจว่าปลากระดีคืออะไร
เขาพูดแต่แกไม่เข้าใจอ่ะ ก็
ปลากระดีที่เองบอกให้เขาปะ
เป็นปลากระดีสดหรือว่าปลาร้ากระดี
ปลาร้ากระดี
เนี่ย
เหรอ
มันเหลือถุงนึง
เขาก็นึกว่าปลากระดีเป็นปลาที่มันเป็นตัวที่ตัดคอออกอ่ะ
ปลาสดน่ะเหรอ
อันนั้นไม่ใช่กระดีแล้ว
เหรอ
เขาออกเองว่า ร้านที่ขายปลาปลาร้าแจ่วบองนะ
แต่เขาให้อ้วนถามปินอีกทีนึงป่ะ ว่า
แต่ว่ามันเหลืออีกถุงหนึ่งใช่ไหม
ใช่แต่มันเป็นถุงใหญ่ถุงรวมอ่ะ
เออ
อืม
อ๋อเข้าใจผิดเขาก็นึกว่าปลาที่มันเป็นตัวเขาอุตส่าห์บอกว่าบวยว่าปลาที่มันเป็นตัวนะ
เออแต่เขาก็ว่าปลาร้าหรือเปล่าอ้วนลองถามติมดู
ทุกอย่างคุณเข้าใจฉันผิดหมดแล้ว
ไม่ แต่เขาก็ถามแกดูอีกทีนะว่าป้าแกขายอะไรบ้างแกบอกว่าขายทุกอย่างเลย
<laughs> ปลากระดีเป็นตัวก็มีใช่ไหม
อืม
อืมแกขายทุกอย่างเลยแกว่า
แต่ที่เองสั่งให้เขาซื้อนั่นคือที่มันเป็นปลาร้า
ปลาร้า
ปลาร้าปลากระดี
ไอ้เขาเข้าใจว่าเป็นปลาตัว
เอ็งไม่ได้อ่านดูอ่ะ
หึ
ปลาร้าปลากระดี
บอก
ร้านที่ขายเจียวบองที่บ๊วยชอบซื้อร้านนั้นแหละ
เขาเข้าใจว่าปลากระดีเนี่ยไม่ได้อ่านในตรงปลาร้าเด้อ
อ่านแต่ปลากระดีเลย
กระดีเลยอ่ะเออ
ลืมร้า
พี่หนึ่งนี่นะ
ครับ
อืม
อันนี้ผัดไทย
อันนี้
โมเดิร์นบาย
อร่อยอยู่ น้ำมันออกเค็ม
น่ากิน
เลย
สงบเมือน ต้มไก่ใส่สมุนไพร
อืมอร่อย
อร่อยบอก
อืม มันชอบรสชาติแบบนี้อ่ะ
แบบ
อืม
มันเหลือตอนมันอันนั้นหนักบวยแล้วน้ำมันไม่มีนะ
สมุนไพรอีกอย่างหนึ่งนะสมุนไพร
อืม
ก็เลย
ใบกัญชาน่ะ
อร่อย
สวัสดีนะ
ยังเหนียวอยู่
ขนาด
เหมือนชื่อ
มันชืด
เหมือนชื่อ
ทำไม
<laughs> เวตเวยโมนอ มันโก
ไอเหนียว
จุ่มหน่อยจุ่มนึง
หนวดหนวดเลย
เอาเลยเอาเลย อืม
อืม
ก็ยังสวัสดเนาะ
วะ
อืม
ยังเหนียวอยู่อ่ะ
ต้มแล้วก็ฉีกเนื้อกิน
เนี่ยเขาต้มนะหนูแวะเขาต้มแบบว่าเป็นตอนมาเลยนะแล้วเขาเอามาฉีกทีหลังอ่ะมันก็ยังแบบ
พรุ่งนี้อาจจะเปื่อยใช่ไหม
เออเออเออ
แบบต้มอีกรอบอ่ะ
นะฮะ
มันกินแล้วก็ต้มอีกรอบแต่กินแล้วก็ต้มอีกรอบนึง
ต้องใช้ถ่านอีก
เบอร์เชื่อ
อันนี้ไม่ใช้ มึงนิ่งโต๊ะก๋วยเตี๋ยวน้องเจน
อ๋อบงนิ่งรับมาเฮ้ย
อืมก็ต้องตัวเอง
บงนิ่งก็โตเอารถเข้าศูนย์
เอารถเข้าศูนย์
ก็เนาะเคยจีรถน้องเจน
เกิดโกรยังเกิดเจนรอบใช่ไหมเกิดโกรตะตีไปปรำ
แกไปแต่เช้าเลยอ่ะไปตั้งแต่6 โมงแล้วมั้ง
จะตื่นแต่ตี
อืม
5จะตั้ง
อืมแต่เขาคิดว่าเอ้ยพวกเขาเนี่ยยังไม่กลับมาบอตอนที่
นาฬิกาปลุกเหมือน
ร้านมันเปิด 8 โมง
เปิดไป ก็ไม่เห็นรถพี่หนุ่ม
อืม
อะไร
เขานัด 8:30เขานัด 8:30เออ
ร้านรถอ่ะ ครับ แต่ว่าแกได้คิวแรกของเรา
แล้วเมื่อคืนกลับมากี่โมง
กลับมาจากไหน อ๋อกลับมาจากนู่น
จากเซเว่น
2 ทุ่มนิดๆเอง
ว่า
เออ
ฝนมันจะตกอ่ะบวย
อุ้ยลมแรงมากคิดดูในมะม่วงอ่ะมีแต่ทรายเลยอ่ะ
เนาะ
แบบเขย่าคลังเขย่าแบบ
ในมะม่วงมีแต่ทราย
อยู่
มะม่วง
ๆในถุงมะม่วงอ่ะมีแต่ทรายเลยอ่ะ
อืมในมะม่วง
ในถุงมะม่วง
ว่ามันเป็นบอลเล่แบบ ยังจะเป็นของทะเลนะ
อืม
ฟ้ามันแบบ
เห็น
พวกเขา
อัน
อยู่ช่วงท้ายๆฟ้ามันร้อง
ตอนพวกเขาลุกไปเข้าห้องน้ำอ่ะนั่นยังไม่มีลมมาแรงนะ พอเดินกลับมาแล้วแหละโอ้
เราฟัง
กระจุยเลยอ่ะ เนี่ยก็แบบมากระทันหันอ่ะ
มีตับไหม
มี จับไม่เหมือน มันจะกลืน ตับ
เขาเอาเครื่องในออกแล้ว
ตับ เขาย่างให้มันนี่กินหมดแล้ว เอามาแต่กลืนมันเหนียว อืม นี่คือ ไปเจอต่อหั่น
เนื้อยังเคี้ยวไม่ขาดเลย
ปีเหรอ
สวัสดีครับพี่เอเมน มันกลัวนะ
มันกลัวอ้วนต้องใบเลย
อืม
แล้วใครเลี้ยงไก่ชน
แม่เขา ไม่ได้เลี้ยงหรอกบอยแต่คือแบบว่า ตัวเมียใช่ไหม บ้านอะลุงอะ แกเลี้ยงไก่ชนใช่ไหมแล้วเวก็ แบบหมวนี่นะ
อืม
มายกเนี่ยด้วยนะเวก็เมียนโกนเมียนตะโก
อืม
นั่นแหละเขาเกิดรำคาญนะแบบ มันไปเจอกันไม่ได้นะมันต้องไปตีกันนะ
อืม
มันก็ไหวเลย
บะเมินคนเกียตุยตุยเนาะ เขาชอบเลี้ยงไก่ตัวน้อยๆอะ แม่ชอบทา
อาจจึงทมๆนะเนาะ
ไก่แจ้นะ
ไม่ใช่ไก่แจ้ไก่ที่มันมีขนตรงขาเยอะๆอ่ะ ไก่
ตัวใหญ่ๆอะเว้ย
ไก่ไก่ประเทศอะไรวะ ตัวน้อยๆก็ซื้อมาคู่ละ250
ขามันจะใหญ่บอกนี่นะแม่นะมันน้อย
เต อืม
จะมันทมๆแล้วมันจะเลย
ไอ้คือเคยน่ะอ่ะ ไอ้เคยทบเตียกี้เหมือนเปละๆแหละปาน
เห็นแต่ไก่แจ้
ที่เคยแต่มันจึงถม
ไม่ใช่ไก่แจ้ ตัวเท่าๆไก่แจ้นั่นแหละ แต่ว่าได้แต่ตัวผู้
แต่มันเป็นไก่เหมือนปกติแต่แค่ขามันสั้นอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออแต่ว่ามันจะปีขนตรงขาน่ะตอนเล็กๆมันน่ารักนะ ตอนโตมาเออเบอร์ปาตึของชะมน
ขนมันเยอะบ่อย
อ๋อเนื้อมันซุยอยู่
แต่ว่ามันกินไม่อร่อยนะ เนื้อมันจะเป็นสีดำ
มันอยู่ตุกประดับเจ๊
แบบไม่น่ากินอ่ะฮะ
เหมือนเลี้ยงไว้ประดับนี่เหรอ
เลี้ยงไว้ดูเฉยๆอ่ะ
เอ็มไปสั่งมาจากไหน
ในหมู่บ้านเขานั่นแหละเขาเพาะขาย เขากระทับปฏิอุยดิมันเป็นไก่ของประเทศอะไรวะ
อ้วน
อันนี้ยังไม่ได้หั่นหาไม่เจอตอนสั่งอ่ะ น่าจะอยู่ข้างล่างๆ
พี่หนึ่งกินไหมเว้ย
สมมติไอ้ควายโหกไอ้นี่เอ็นอยู่นะ ไม่ต้องกิน พอแล้วเน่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 เริ่มหมกหมูพอแล้วไม่ต้องกิน มือหนูมกหมูติเลย ไม่ฟันเองจะหลุดนะ
ทำไมอ่ะ
มา
เอาฟันมา
เขาไม่ให้เคี้ยวแบบว่าไหนนะไว้อยากข้างหน้าพยายามแบบว่า
เนี่ยตรงเนี้ย เขารู้แล้วบวยทำไมพี่คนนั้นไม่ชอบถอดแมสเขาเพิ่งเห็นหน้าแกวันนี้แหละ
คนไหน
อะไร
คนที่เองว่าคล้ายๆเขาน่ะนะ
ไม่พี่ที่ไปส่งของเมื่อกี้น่ะ
ทำไมอ่ะ
ตรงนี้แกห่างมากเลยฟันแกห่างมากเลย
ใครที่ไปส่งของ
อ๋อก็เห็นแล้ว
เขาไม่เคยเห็น
ใครที่ไปส่งของ
เขาไปส่งของให้ลูกเมื่อกี้
แก แฟลกเจ้าของแฟลก
แฟลต
แฟลก
สั่งของจากแพร
แต่เขาใส่
ไปส่งของกลับบ้าน
หน้ากากอะเขาหล่อนะ เขาเพิ่งเห็นเขาแกถอดแมสออกอะ
ตรงไหนไหน
แกมาดูช่องพี่หนึ่ง
ฟันตรงนี้ห่างห่าง
แฟดอยู่ไหน
แฟดอยู่ตรง
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ได้
เต๋แฟดไปนะ
เป็ดนี่ตรง ก่อนถึงแยกตรง ที่แฟนมาเปิดใหม่อยู่ทางขวา อุ้มน้ำกินเลยสะพานไม่ชี้
มาแม่มากินอีกบอกปอเปียเอามากินเลย
แน่นจน
เอาปอเปียมากิน
เหลือง อร่อยไหมเข้ามากกว่านั้นอ่ะ
อืม
แซ่บทอดร้อนๆยิ่ง
ทำเองเหรอเนี่ย
บอกสิ
เนี่ยไม่ต้องก็ยุ่งยากอ่ะไม่ต้องมาผัดไม่ต้องมาผัดเส้นไม่ต้องมาอะไร ตัวอย่างอ่ะ
หาแม่ของกัน
อืม
หวานแล้ว
อืม ไม่มีอะไรเลย ถ้าเราทำเนี่ยเราจะใส่หมูบด ใส่เห็ดกระหล่ำ
อบจุนตนาปไดกี
ใส่แครอท
กีทาจอ
พูดนะ
มันตนำประเด็นเป็นตีนไหม
ไม่หรอก
ขนาดไม่กินยังแย่งเลย
กินจะได้แยงแยงแยง <laughs> จะได้แย่งผัวชาวบ้าน เออจะถามเปิ่นนะ
เปิดไหม
ดีกว่าอันเนี้ย